สวัสดีครับ วันหยุด มาตีปลาช่อนกันครับ รอกที่ใช้เป็นรอกชิมาโน่ตัวเก่าครับ ซื้อมือสองมา สกอร์เปียนครับ เหยื่อก็เหยื่อซื้อสั่งมาจาก Facebook ครับ ของแบมบู 2.5 เซนผมเอามาแปลงใหม่ครับมาโมใหม่ ก็ตะกัวออกให้มันวิ่งเบาๆครับ เราดูผลงานนะครับ หมายก็จะเป็น หมายประมาณนี้ครับ น้ำแห้งครับ ตรงนี้เป็น น้ำ ห้วยสาขาแยกมาจากห้วยสำราญครับ แถวนี้แถวบ้านชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกหนองกระจานครับ หน้าแล้งก็จะประมาณนี้ ปกติน้ำจะเยอะกว่านี้นะครับ ปีนี้ มันแล้งครับ น้ำแล้งแล้วก็อีกอย่างก็มีคน พวกมาปลูกแตงโมฝั่งนู้นครับ ปลูกแตงโมแล้วก็ทำนาปังทางนู้นครับ สูบน้ำขึ้นไปเยอะครับ มันก็เลย เหลือประมาณนี้แหละ แต่ก็ยังดีที่ยังไม่แห้งครับ รอฝนตกมาเพิ่มอีก แม่น้ำสายนี้เขาจะ ปล่อยน้ำมาจากแถวภูสิงห์ครับแถว บ้าน เขื่อนสลาครับเขื่อน นู่นครับต้นน้ำครับ ไหลลงมานี่ผ่าน ตำบลหนองทูนแล้วก็ ลงไปนู่นครับศรีสะเกษครับแม่น้ำมูลครับ ครับลองดูนะครับ เหยื่อ 2.5 หากินไม่ระแวงครับ คนตกเยอะเราต้องใช้เหยื่อเบาๆเหยื่อเล็กๆ ลากเบาๆครับ ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ เต็มครับ เห็นนะครับ ไซส์กำลังสวยเลยครับ เรียบร้อยครับ ครับ เรียบร้อยครับ มันกำลังสวยเลยครับ แต้มแรก ครับ ยาง 2.5 ครับ ปลากินไม่ระแวงครับ โอเคนะครับ